เย็นนี้ก่อนที่อเมกับบล็อกจะออกไปซื้อเค้กวันเกิดของพี่ชายคนกลาง เราก็แวะมาที่สวนสักหน่อยค่ะ ทุกคนไร่ภูตะวันกำลังจะกลับมาอีกครั้ง ที่เนี่ยเมื่อประมาณห้าปีก่อนเคยเป็นสวนดอกไม้ค่ะ ไม่รู้ว่าใครยังจำได้อยู่ไหม ปีนี้เราก็จะปลูกเป็นสวนดอกไม้เหมือนเดิมเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันนะคะ และสวนดอกไม้ปีนี้พี่ชายคนกลางของอเมจะเป็นคนลงมือทำเลยค่ะ ตื่นเต้นแทนนางอ่ะ เพราะปกติพ่อแม่จะเป็นคนทำนะ มองไปฝั่งนู้นเห็นไร่ภูตะวันโฮมสเตย์ด้วย แต่พี่ชายคนกลางจะไม่เหนื่อยคนเดียวแน่นอน เพราะจะมีครอบครัวที่จะ support อยู่ข้างหลังเสมอค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วนะคะ
จะไปซื้อวันเกิดให้พี่โอ๊ย
<laughs> จะชื่อวันเกิดอะไรคะ
ซื้อเค้กวันเกิดให้พี่ชาย
รีบจริงๆทุกคนพูดผิดพูดถูกไปหมด เราสั่งเค้กแบบกระทันหันมาก ยังดีที่ทางร้านยังมีให้นะคะ ได้เค้กมาแล้วก็รีบกลับบ้านกันค่ะ หลายๆคนบอกอเมขับรถตัวเองบ่อยๆนะ จริงๆเราขับบ่อยอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะทุกคน อเมแวะมาส่งบล็อกที่บ้าน วิวแถวบ้านของเพื่อนก็สวยเหมือนกัน อันนี้น้องหมาของเพื่อนค่ะ ชื่อว่าปีเตอร์ รู้ความมากเลยทุกคน น้องชอบนั่งรถเล่นนะคะ บ้านอเมกับบล็อกเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลยค่ะ เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะ พอกลับมาถึงบ้านก็เจอกับจากวางก่อนเลย ดวงใจของปู่ปู่กับย่าย่าดอกไม้หน้าบ้านของอเมบานสวยมากเลยค่ะ เก็บดอกไม้ไปให้หนุ่มน้อยดีกว่า จากวางก็เกิดเดือนนี้เหมือนกันนะทุกคน อีกไม่กี่วันก็จะหนึ่งขวบแล้วค่ะ อเมต้องขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องด้วยนะคะ เขาเป็นเด็กน่ารักจริง ๆ ค่ะ แล้วดูบล็อกมันเอาดอกมาทัดหูหลานอเม พี่ชายของเรายังไม่รู้ตัวนะคะ ว่าจะได้เป่าเค้ก แต่นางเนี่ยย่างหมูน่ากินมากเลยค่ะ ทุกคนอาหารวันนี้เรียบง่ายมากๆเลยนะ เน้นนั่งเมาส์มอยกันค่ะ นั่นเพื่อนสาวไปชนแก้วกับแม่ละ ส่วนจากวางก็กำลังดีดเลย ถึงเวลาเป่าเค้กแล้วค่ะ พี่ชายของเราอยู่ในครัวนะคะ ตอนนี้พ่อกำลังไปเรียกแล้วค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่กล้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ นี่จากวางก็มาแจมด้วยนะ วันนี้ได้รับพรจากพ่อแม่ไปเต็มๆ เป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วค่ะ จากวางเขาเติบโตมากับพี่เลี้ยงเยอะมาก ติดทุกคนอยู่ได้กับทุกคนค่ะ ระหว่างเนี้ยพี่ชายคนโตก็จะมาเมาส์มอยกับทุกคนหน่อย จากวางก็ไหว้เก่ง จะบอกว่าแบรนด์เป่าเป้ยหมาล่าไม่ได้เป็นของอเมเพียงคนเดียวนะคะ มันเป็นของเราสามพี่น้องค่ะ พวกเราทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ม มากๆ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูแล้วก็สนับสนุนครอบครัวของเรามาโดยตลอด ทุกคนดูจากวางดีนิ่งมาก วันนี้เราอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ แค่เนี้ยก็มีความสุขมากๆแล้วจริง ๆนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง อเมไม่ค่อยได้ถ่ายโมเมนต์ในครอบครัวสักเท่าไหร่ แต่พวกเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันละค่ะ พี่เราน่าจะหิวนะ เค้กที่อเมสั่งมาเป็นเค้กมะพร้าวอร่อยมาก และตอนนี้ก็ดึกมากๆแล้วนะคะ เพื่อนสาวจะกลับแล้วค่ะ ทุกคนวันนี้พระจันทร์สวยมาก อเมเห็นแล้วอดใจไม่ไหว ต้องถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดูจริง ๆ ค่ะ ขอให้จากวางเติบโตไปอย่างดี มีคนรักและเอ็นดูเยอะๆ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปด้วยนะคะ